Gâteau de mango เค้กมะม่วง เหมาะสำหรับหน้าร้อนมาแล้วค่ะ
มะม่วงค่ะมะม่วงเห็นไหมคะมะม่วงของทางต่างประเทศลูกโตๆแบบนี้ วันนี้คิดว่าจะทำเมนูอะไรคะเป็นไปไม่ได้นะคะที่เราทานข้าวเหนียวมะม่วงเราก็ต้องเปลี่ยนมาตามประเทศนะคะเราอยู่ประเทศเมืองนอกก็ต้องทำเค้กนะคะวันนี้มาที่เมนู เค้กมะม่วงค่ะไอเดียก็จะ adapt จากข้าวเหนียวมะม่วงมาเป็นเค้กมะม่วงนะคะ สัดส่วนมีอะไรบ้างคะแป้งสาลีจำนวนหนึ่งร้อยกรัมนะคะเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา แป้งฟูนะคะหรือว่าตัวผงฟูอะค่ะจำนวน ครึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ น้ำตาลทรายในรอบแรกหกสิบกรัมนะคะแล้วก็จะมี ไข่ไก่สามฟองแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะแล้วก็ พระเอกของเรื่องคือมะม่วงแล้วก็ตัว confiture หรือว่าพวกแยมอะไรที่เกี่ยวกับ mango นะคะแล้วก็ที่แอนมีอันนี้เป็นของลูกชายค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะคะน้ำมันพืชใช้จำนวนเจ็ดสิบ มิลค่ะแล้วก็นมหกสิบมิลนะคะนี่เทไปเรียบร้อยนะคะน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกรัมค่ะสำหรับในการตีกับไข่ขาวนะคะแล้วก็น้ำมะนาวครึ่งช้อนชาสำเร็จรูปไปเลยนะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ตามนี้นะคะเราก็จะมีเครื่องเตรียมพร้อมรอไว้แล้วนะคะโอเคค่ะไปเริ่มกันเลยค่ะด้วยการนำนะคะนำแป้งสาลีนะคะไปร่อนนะคะนี่แอนเตรียมภาชนะไว้แล้วนะคะอันนี้หนึ่งร้อยกรัมแล้วก็ร่อนพร้อมกับเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงฟูอีกครึ่งช้อนชาแต่ว่าเดี๋ยวขอถ่ายทำก่อนนะคะเพราะว่าไม่ถนัดมือเดียวค่ะ ตักมาแล้วแล้วก็ใส่ลงไป ผงฟูปุ้ง น้ำตาลทรายหกสิบกรัม ใส่ลงไปแล้วก็ทำการ นี่ค่ะคนส่วนผสมนะคะอ่าโอเคค่ะแล้วไปดูกันต่อค่ะ แยกไข่ขาวและไข่แดงแล้วนะคะมาที่ไข่แดงก่อนค่ะตีไข่แดงสามฟอง จากนั้นทำการใส่นะคะ น้ำมันลงไป ตามด้วย นมสด แล้วก็เกลืออีก ครึ่งช้อนชานิดนึงนะคะไม่ต้องมากนะคะ อืมใส่ลงไปแล้วก็ทำการคนนะคะ รีบทำค่ะตอนนี้ลูกชายดูทีวีอยู่เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเริ่มมาป่วนอีกสักครู่นี้แหละค่ะ คราวนี้เข้ากันดีนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะไข่ขาวเราก็ใส่น้ำเราจะทำการตีด้วยเครื่องนี้ก่อนนะคะแล้วก็พอขึ้นฟองหยาบเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปครึ่งช้อนชาแล้วก็ทำการตีต่อหลังจากนั้นมานะคะเราก็จะทำการใส่น้ำตาลทยอยใส่นะคะน้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมทยอยใส่ลงไปสามรอบแล้วก็ทำการใช้เครื่องตัวนี้ค่ะตีตีจนกระทั่งเกิดฟองมะเร็งนะคะเมอแรงนะคะไม่ใช่มาไม่ใช่มะเร็งนะคะเมอแรงค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะทำการทาเนยภาชนะรอบๆนี้ก่อนนะคะแล้วก็ใส่กระดาษไขลงไปสำหรับการวางเค้กนะคะมะม่วงค่ะโอเคค่ะ ทำการตัดเองนะคะรู้สึกมันจะเบี้ยวๆบูดๆแต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็จะวางไว้ในนี้นะคะแล้วก็ทาเนยก่อนที่จะทาลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันทาเนยไว้รอบๆแล้ว ต่อมาอันทำการหั่นมะม่วงนะคะ ปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัดเป็นทางเฉียงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำใส่ลงในนี้พร้อมกับแยมค่ะ ปีนมาแล้วค่ะ ลูกชายค่ะ ปีนมาจะมาช่วยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นนะคะ โอเค อ่ะ กด อ่ะ กดครับ อ่ะ ปาน ทำการตีให้ได้ฟองหยาบก่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็ปิด แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ครึ่งช้อนชา เดี๋ยวนะครับ ใส่ลงไปครับ อ่า แล้วทำการตีต่อนะคะ อ่ะ ช่วยกันครับ อ่า เป็นการ อืม อืม อ่ะ ช่วยครับ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะ น้ำตาลรอบที่สามใส่ไปแล้ว จะตีจนกระทั่งเกิดฟองเมอแรงเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะเอามาครับ มาครับ มาต่อครับ อ่ะ ต่อมานะครับ แป้งที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ย เราก็นำตัวที่เรามีไข่แดงน้ำมันพืช แล้วก็นม แล้วก็เกลือเล็กน้อยที่เราผสมเรียบร้อยมาใส่ในถ้วยนี้ค่ะ แล้วก็ทำการคนผสม อ่ะ ใส่เลยครับ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเท อ่ะ ช่วยกันเท เอา เอา เอาซ่อมออกก่อนลูก ลูกชายชอบช่วยค่ะ อนาคตจะเป็นเชฟหรือเป็นช่างสวนหรือเป็นอะไรไม่แน่ใจ เพราะว่าทุกงานเขาจะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะ ทุกงานไม่ช่วยไม่ได้ค่ะ ปี๊ดค่ะ อ่ะ อ่ะ ช่วยครับ ช่วย อ่ะ คนครับ คนส่วนผสมนะคะ ทั้งแป้งแล้วก็ตัวเอ่อของเหลวให้เข้ากันนะคะ อันนี้ลูกมือลูกชายนะคะ ช่วยค่ะ ช่วยจริงๆค่ะ ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คนจนได้แบบนี้แล้วนะคะ เข้ากันเรียบร้อย แล้วก็ทำการใส่ตัววิป เอ่อ ไม่ใช่วิปครีม อ่ะ เมอแรงนะคะ เมอแรงลงไปทั้งหมดสามรอบนะคะ ใส่ลงไปรอบแรกก่อนนะคะ แล้วก็ทำการไปคนนะคะ คนให้มันรูปตัว S นะคะ มือเดียวอีกแล้วค่ะ มือเดียวก็เฟี้ยวได้ อร่อยได้นะคะ ช่วยไหมครับ นี่ สามรอบนะคะ นำมาใส่ทั้งหมดสามครั้งจนกว่าจะหมดนะคะ นี่รอบสองแล้วนะคะ ลูกชายก็ โอ้ คนน้ำลายใส่ <laughs> ใส่ ใส่เค้กค่ะ รสชาติอร่อย นั่น นั่น ปูด รสชาติ <laughs> เค้กมะม่วงจะมีรสชาติของน้ำลายด้วย อร่อยเลยค่ะ เราเปิดเตาไว้ก่อนนะคะ จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ไฟบนล่างตั้งไว้ก่อนเลยค่ะ คนจนกระทั่งเข้ากันแล้ว แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ เราจะใส่หยอด เอ่อ ตัว mango อันนี้ไม่เคยหยอดตัวนี้นะ เคยใช้แต่ตัวแจมหรือว่า confiture นะคะ ของ อาปริคอต จะเข้ากับ mango ไหม ไม่มี หรือจะใช้อันนี้ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ไปทารอบๆก่อน แล้วก็ เอามะม่วง mango นะคะ ใส่ลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ ดู ลองไปลองไปชมกันนะคะว่า จะเป็นยังไงสำหรับรสชาติแอปริคอต แอปริคอตค่ะ แอปริคอตค่ะ แอปริคอตก่อนนะคะ อ่า แอปริคอต
Happy girl.
แอปริคอตครับ อ่ะ ปุ๊บ
Happy girl.
อ่ะ
Happy girl.
อ่ะ ทารอบๆก่อนนะคะ ขออนุญาตวางมือถือก่อนนะคะ มันไม่ถนัดค่ะ อ่า ส่วนของ mango ตอนนี้ลูกชายก็นำตัวถุงขึ้นดูดเองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนถุงใหม่ค่ะ <laughs> อันนี้แอปริคอตโอเคเดี๋ยวใช้ตัว นี่นะคะ mango ที่เรามี นี่ ขวดถุงใหม่นะคะ ถุงนั้นลูกชายทานเรียบร้อยแล้วค่ะ จะลองผสมระหว่างแอปริคอตกับ mango ดูนะคะ ต่อมาก็จะลองโรยอ่ะใส่ mango นะครับ ลองดู รอบๆรสชาติชุ่มฉ่ำ ชื่นใจ น่าจะอร่อยนะคะ ลองดู จากนั้นเราจะเอา mango นะคะมะม่วงไปวางรอบๆนะคะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ mango ที่แอนได้ทำการหั่นนะคะ แล้วก็ทำการตัดเรียบร้อย แล้วก็ใส่ลงไปในถาดเค้กนะคะ หลังจากทาตัว แยมนะคะ แยม confiture แล้วก็มะม่วง แล้วก็ทำการวางมะม่วง แล้วก็เอาตัวน้ำ mango ตัวแจมราดลงไปตัว mango ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นมาก็จะนำตัวนี่ค่ะ ตัวแป้งเค้กที่เราผสมแล้วเนี่ยราดลงไปนะคะ เพื่อนำเตรียมรอเข้าเตาอบค่ะ โอเคค่ะ ตักใส่เลยนะคะ เดี๋ยวทำการปาดหน้าให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำเข้าเตาอบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือปาดแล้วเรียบร้อย แล้วก็เคาะทำการเคาะแล้วนะคะ ต่อมาจะทำการเข้าเตาอบแล้วมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วรอติดตามชมค่ะ ตอนนี้ลูกชายกำลังป่วนมากเลยค่ะ เนื่องจากคุณแม่เสร็จหรือยังอยากเล่นด้วย เริ่มมีเสียงเข้ามาสะท้อนแล้วค่ะ สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเรามาดูชมกันค่ะ อุ้ย เคาะตอนนี้จะเบี้ยวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะจัดการเคาะอีกรอบนึง โอเคค่ะ แล้วมาชมกันนะคะ ตรงนี้อาจจะไม่สม่ำเสมอเนื่องจากว่าแอนถือข้างเดียวแล้วเอาเข้าเตาอบนะคะ อืมโอเค ลองเช็คก่อนนะคะ ว่าเค้กสุกหรือยังร้อนๆเลย ต้องจิ้มลงมาเช็คก่อนนะคะ ยังไม่สุกรออีกแป๊บนึงนะคะ แล้วกลับมาดูใหม่ค่ะ เช็ครอบสองนะคะ ถ้าไม่มี ตัวมีดไม่ติดตัวเค้กก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เจาะจนรูจะพุนแล้วค่ะ ไม่ติดแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะสุกขออีกทีนึงนะคะ นำเค้กออกจากเตาแล้วนะคะ แล้วก็ทำการจับคว่ำนะคะ เพื่อจะได้เปิด ตัวหน้าเค้กให้อยู่ด้านบนนะคะ ที่เรา ด้านตูดมันนะคะ ปึ๊บ โอ้ยไอขึ้นเลยนะคะ นี่ อันนี้คือด้านล่างของตัวเค้กมะม่วงที่เราโรย แล้วเราก็ใช้ตัวแป้งเค้กอะค่ะ โรยทับ ต้องกลับด้านนะคะ เพราะเราต้องการหน้าเค้กนะคะ ร้อนๆเลยเปิดดูเลยนะครับ อืม สดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ฮึบ ไอ เห็นไอไหมคะ ร้อนร้อนออกจากเตาค่ะ เค้กมะม่วง เหมาะสำหรับหน้าร้อนใกล้หน้าร้อนเมืองไทยแล้วนะคะ ถ้าสนใจก็นี่เลยค่ะ เค้กมะม่วง นี่ตัวเนื้อนะคะ เห็นไหมคะ ชุ่มฉ่ำด้วย มะม่วง เยิ้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำการให้รอให้เย็นก่อนแล้วทำการตัดหน้าเค้กนะคะ แล้วก็ จะมาเทป อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวสุก อันนี้คือรอให้หายร้อนก่อนนะคะ ลูกชาย น่าทานนะคะเพื่อนๆวิธีง่ายๆค่ะ ที่แอนสอนไปนะคะ ก็คือแล้วก็ได้หน้าเค้กมาเดี๋ยวทำการตัดแบ่ง เคยทำแล้วหลายรอบอร่อยแล้วก็นุ่มมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ของลูกชายนะคะ
อืม มะม่วงค่ะมะม่วง